ปัจจุบันหากพูดถึงทำเลที่เป็นพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพหรือ CBD ทุกคนต้องนึกถึงสีลม สาทร เพลินจิต สุขุมวิท หรือสยามอย่างแน่นอน แต่หากมองไปยังอนาคตเพื่อการควบคุมความเจริญให้เกิดความสมดุล จึงต้องมีการกระจายความเจริญสู่พื้นที่อื่น เพื่อไม่ให้เกิดความหนาแน่นจนเกินไป TerraBKK Research ขอพาทุกท่านไปดูว่าจะมีพื้นที่ใดบ้างที่จะเป็น New Lifestyle Hub หรือทำเลใหม่ที่จะทำให้วิถีชีวิตของคนกรุงเทพเปลี่ยนไป เริ่มที่ทำเลพระรามเก้า ที่ขึ้นแท่นเป็น New CBD ของกรุงเทพมหานคร ด้วยการเกิดใหม่แหล่งอาคารสำนักงานและ Lifestyle Service อีกทั้งยังเชื่อมต่อให้ไปได้ทั่วทุกสารทิศ เพราะมีทั้งทางด่วนศรีรัช รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รถไฟฟ้าสายสีเขียว และในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีส้ม ในทำเลพระรามเก้า คือตั้งแต่สี่แยกพระรามเก้า ไปจนถึงริมถนนรัชดาบริเวณสถานทูตจีน จะมีโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์ สิบ โครงการ โดยพื้นที่รวมกว่า เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ ไร่ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาท มาต่อที่ทำเลเจ้าพระยา ทำเลที่จะกลับมาทวงความเป็นแลนด์มาร์คกรุงเทพ ด้วยความเป็นทำเลท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ทำให้เจ้าพระยาจะถูกปรับให้มีรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยพัฒนาพื้นที่ในทำเลเจ้าพระยาบนถนนเจริญกรุง เจริญนคร บ้านหม้อ และแนวเขตริมแม่น้ำสะพานพระรามหก ไปจนสุดเขตกรุงเทพ โดยมีเมกะโปรเจกต์ หก โครงการ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไร่ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ต่อด้วยทำเลบางนา ทำเลที่จะก้าวสู่ศูนย์กลางการค้าระดับภูมิภาค ซึ่งทำเลบางนานี้ได้ชื่อว่าเป็นหัวเมืองทางด้านการค้า เพราะมีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมาก และมีแหล่งงานที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุน ซึ่งทำเลบางนาที่จะถูกทำให้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าระดับภูมิภาค คือพื้นที่บริเวณแยกบางนา ตรงข้ามไบเทคบางนา ซึ่งจะเกิดเป็นเมกะโปรเจกต์ สาม โครงการ พื้นที่รวม ห้าร้อยหกสิบหกจุดห้า ไร่ มูลค่ารวมกว่า สามหมื่นสองร้อย ล้านบาท ทำเลต่อมาคือรังสิต ทำเลที่เป็นมหานครตอนเหนือของกรุงเทพ ด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่สำคัญทางด้านอุตสาหกรรม การขนส่ง และยังมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่รวมคนรุ่นใหม่หลากหลายสถาบัน เพราะรังสิตมีสถานศึกษาชั้นนำหลายแห่ง รวมถึงเป็นแหล่งงานขนาดใหญ่ เพราะมีนิคมอุตสาหกรรมนวนคร นั่นหมายถึงจำนวนประชากรในรังสิตนั้นมีจำนวนมาก ส่งผลให้ทำเลรังสิตตามแนวถนนพหลโยธิน บริเวณถนนรังสิตนครนายก และถนนธัญบุรี เกิดเมกะโปรเจกต์ เจ็ด โครงการ บนพื้นที่กว่า สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ มูลค่ารวมกว่า สองหมื่นแปด พันห้าร้อย ล้านบาท
และอีกหนึ่งทำเลคือบางใหญ่ ทำเลที่เป็นประตูสู่เขตเศรษฐกิจอาเซียน ด้วยช่องทางการเดินทางของบางใหญ่ สามารถเชื่อมโยงออกไปได้ไกลถึงประเทศเมียนมา และมีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วยเพิ่มช่องทางการคมนาคม และมีมอเตอร์เวย์ที่ช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางจากนนทบุรีไปยังกาญจนบุรีให้เหลือเพียง ห้าสิบห้า นาที และยังเชื่อมต่อไปยังประเทศเมียนมาด้วยเส้นทางนี้ได้ ทำให้เกิดการลงทุนพัฒนาทำเลบางใหญ่ บริเวณแยกบางใหญ่ ถนนรัตนาธิเบศร์ และถนนกาญจนาภิเษก เป็นเมกะโปรเจกต์ สอง โครงการ บนพื้นที่กว่า เก้าสิบแปด ไร่ มูลค่ารวมกว่า หกหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท
และทั้งหมดนี้คือ ห้า ทำเลอนาคตที่น่าจับตามอง และจะทำให้วิถีชีวิตของคุณเปลี่ยนไป